สวัสดีค่ะ วันนี้แนนจะพาทุกคนไปพักกันที่โรงแรมคุ้มเมืองมินทร์บูทีคโฮเทลจังหวัดน่านค่ะ เป็นที่พักใจกลางเมืองน่านเลยนะคะ ตกแต่งสไตล์โคบูติกโลเนียนล้านนา อยู่ใกล้กับวัดภูมินทร์แล้วก็ถนนคนเดิน เดินไปชิวๆนี่แค่ประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าที่โรงแรมนี้นะคะ เข้าไปเนี่ยกลิ่นไอเขาเป็นบรรยากาศเหมือนแบบความวินเทจนะคะ เป็นความแบบโคบูติกโลเนียนล้านนาที่แท้ true เลยค่ะ ที่ล็อบบี้นะคะ ตรงจุดๆนี้เลย อันนี้ตอนที่แนนเข้าไปเช็คอินนี่เป็นเวลาแบบค่ำๆแล้วนะคะ เขาก็จะเปิดไฟประดับตกแต่งไว้นะคะ เข้าไปจะเจอเหมือนเป็นรถจักรยานนะคะ ให้คนที่เข้าพักเนี่ยสามารถปั่นชมรอบเมืองได้เลยค่ะ อันนี้บริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีที่นั่งคุยกันชิลๆนะคะ บรรยากาศค่อนข้างขลังเลยทีเดียวค่ะ อันนี้มองไปที่ระเบียงนะคะ มีลมพัดเย็นๆนะคะ สบายใจมากเลยค่ะ มีเก้าอี้นั่งนะคะ อยู่ด้านล่างค่ะ ด้านหน้าล็อบบี้นะคะ แล้วก็จะมีร้านขายของต่างๆข้างๆด้วยนะคะ สามารถที่จะเดินไปถนนคนเดินได้เลย เย็นวันนั้นเนี่ยแนนก็ไปหาอะไรรับประทานกันนะคะ ที่ถนนคนเดินค่ะ นี่เลยทางลงของเขานะคะ ก็จะเป็นบันไดนะคะ ของแนนเนี่ยพักอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ ห้องหนึ่งศูนย์สี่ค่ะ จัดวางเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็มีเตียงเสริมให้หนึ่งเตียงค่ะ สามท่าน หนึ่งพัน บาท โปรโมชั่นมีตามหน้าเฟซนะคะตอนเช้านี่ก็จะมีอาหารเช้านะคะ เริ่มเวลา เจ็ดโมงถึง เก้าโมงค่ะ ราคาที่นี่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะคะ ตกแค่คนละหลักร้อยเลยค่ะ ของแนนเนี่ยได้โปรโมชั่นนะคะ เป็น สาม ท่านนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ อื้อหือ รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ อาหารเช้าที่นี่ก็จะมีเป็นข้าวต้มหมู
ไหนคะยาดา
ข้าวต้มปลานะคะ แล้วก็มีฟักทองนึ่งนะคะ มีแตงโม มีส้ม มีกล้วยนะคะ แล้วก็เป็นขนมปังปิ้งนะคะ แล้วก็มีแยมต่างๆค่ะ แล้วก็มีเป็นน้ำส้มคั้นนะคะ แล้วก็กาแฟชาอะไรมีหมดนะคะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกรับประทานเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยข้าวต้มเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ แนนเบิ้ลไปสองถ้วยเลยค่ะ
ไหนคะพี่ยากินกี่ชามนะคะไหนบอกสิคะเหรอคะโอ้โหอร่อยไหมคะพี่ยาอร่อยไหมลูก
พี่ลียาชอบใหญ่เลยค่ะ
นี่หน้าตาอาหารเช้าค่ะทุกคน
ข้าวต้มนี่เขาก็จะตักให้แล้วเราก็ปรุงเองนะคะ
ตาอร่อยไหม
ใส่กระเทียมเจียวหอมๆ หืม นัวมากเลยค่ะบรรยากาศในห้องอาหารนะคะ ก็จะมีความโล่งโปร่งสบายนะคะ เป็นแบบ Open Air นะคะไม่ได้มีแอร์อะไรค่ะ
มา แล้วเขาไปยืนทำอยู่นานเลยนะ ยาดาได้อะไรมาลูก
แต่ในห้องพักนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
นม
น้องยาดานะคะ สายหวานก็กินขนมปังค่ะ ค่ะ และต่อไปแนนจะพาทุกคนไปชมห้องพักของเรากันค่ะ
ว้าวน่ารักจังเลยเป็นห้องแบบ feel แบบอุ๊ยดูสิเป็น feel นี้น่ารักนะน่ารักน่ารักจังเลยพาไปดูห้องน้ำกันค่ะทุกคนห้องน้ำก็มีความแบบ เออแบบว่ามีความวินเทจสูงมากทุกคนแบบ นี่กระจกเขาก็แบบมีความโคมไฟก็แบบแบบนี้เลยทุกคนแบบชอบอ่ะ นี่แล้วก็แยกส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะ โอ้โห ราคา หนึ่งพัน บาทเองทุกคน หนึ่งพัน บาทต่อคืนค่ะ แต่วันนี้เราก็แบบทุ่มหนึ่งแล้วอะเช็คอิน <laughs> แต่ไว้บ้านญาติเคปป้าภัยอร่อยไหมคะ เคปคุณยายภัยอร่อยมาก <laughs> อร่อยมากเลยโห นี่เลยค่ะ
ไม่ต้องใส่
เขาก็เตรียมมาใช่ป้าตูนเลี้ยงใช่ไหมคะน้าตูนเลี้ยงนี่
มันยากเลย
นี่เลยทุกคน
มีรองเท้าใส่ให้ใส่ด้วย
ใช่ค่ะ
เพื่อหนาว
ดูดีเลยนะคะ นี่เลย สำหรับใครนะคะที่มา พักนะคะ อยู่ใกล้ๆตัวเมืองน่าน อันนี้ มีเป็น นี่เลยค่ะ body wash นะคะ hand wash แล้วก็มีแชมพูให้ อ่า แล้วก็มีนี่ โอเค
ปิดประตูนะคะ
นี่เลยห้องน้ำก็จะเป็นส่วน เปียกส่วนแห้งแยกชัดเจน โอเคเลยนะคะ กับราคาห้องนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ถนนคนเดินมาก เดี๋ยวพาไปเดินกันนะคะ Good morning ค่ะทุกคน <laughs> นี่ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะสำหรับที่โรงแรม
คุ้มเมืองมินค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้หลับสบายไหมคะ
หลับสบายค่ะ
หลับปุ๋ยเลยค่ะเด็กๆคะ
ไอ้หนูไม่ได้ยินเสียงตุ๊กแกด้วย
โอ้โหแล้ว แม่ได้ยินเสียงไกลๆ เพราะว่าเราพักอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วโรงแรมเขาก็มีต้นมงต้นไม้นะคะ มีเสียงตุ๊กแกไกลๆ <laughs> ตื่นเช้ามาเล่าให้เด็กๆฟัง โรงแรมก็จะตกแต่งสไตล์อย่างที่แนนถ่ายให้ดูนะคะ แต่จะบอกว่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ สำหรับผู้ใหญ่นะคะ สามท่านนะคะ คิดเพียง หนึ่งพัน บาท และที่สำคัญแนนบอกว่ามีเด็กนะคะ แปดขวบนะคะ เจ็ดขวบนะคะ ก็คือไม่คิดเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็รวมอาหารเช้าด้วย อาหารเช้าเมื่อเช้ามีอะไรบ้างคะเด็กๆ
หนูหนูกินข้าวต้มปลาแล้วก็แต่หนูไม่มันมีข้าวต้มหมูแต่หนูไม่ได้กิน
ข้าวต้มหมู ข้าวต้มปลาผลไม้มีอะไรคะ
ข้าวต้มปลา มีแตงโมแล้วก็เออ
แตงโมแล้วก็ส้ม
ฮะมีส้มเหรอ
ค่ะ มีส้มอยู่ แล้วก็มีฟักทองนะคะ
หนูมองไม่เห็น
ฟักทองนึ่ง แล้วก็เป็นพวกขนมปังปิ้งนะคะ ก็มีสังขยา มีโอวัลตินไมโล มีกาแฟอะไรต่างๆนะคะ ยังไงก็ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับคุ้มเมืองมินนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ยัง
ไปที่ เราจะไปไหว้พระที่พระธาตุแช่แห้งนะคะแล้วก็จะไปที่
แล้วก็จะไป พิษณุโลก
ไปพิพิธภัณฑ์น่านก่อนไปดูอะไรคะ
หนู ไปดูงาช้าง
ไปดูงาช้างดำที่เด็กๆเห็นในหนังสือค่ะ
แม่จ๋า หนูนึกว่าเราจะไม่ไปไหนแล้วปิดคลิปเลยเหรอ
โอ้ยังค่ะ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยเปิดคลิปใหม่อย่างนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจังหวัดอะไรต่อคะ
ไปจังหวัดพิษณุโลก
พิษณุโลกค่ะ อย่าลืมไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแม่แนนเป็นกำลังใจบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณตามาลาก่อนด้วยเร็วมาเร็วคุณตาออกมาพอดีค่ะหลับสบายไหมตาเมื่อคืน
บ๊ายบาย
ว่าหลับไปเด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะอาตากดกด
อ้าว
บ๊ายบาย
ปิดคลิป